หากคุณไม่กดติดตามภายใน 3 วินี้ ผมจะส่งบุรุษใจเกเรไปหาคุณ กดยัง กดแล้วไปดูคลิปกันเลยครับผม ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ 24 ชั่วโมงใน All Star Tower Defense วันนี้นะครับ เราจะได้เจอกับการลง story ซ้ำๆเลยนะครับนะ ลง story เพื่อที่ว่าเราจะปลดล็อกแบนเนอร์ Y นั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม เปิดมาครับผมก็ลง story นะ ตอนนี้ผมลงถึงด่านไททัน ผมมากับดองครับผม หลังจากนั้นผมก็เข้ามาครับผม ผมก็วางชิวๆนะเพราะน้องผมโหดมากๆ หลังจากที่ผมวางเสร็จนะผมก็พบกับข่าวร้ายครับ น้องผมหลุดครับผม ผมก็เลยต้องเปลี่ยนใจนะครับ วางเป็นโคนันนะครับ แล้วผมก็ต้องโซโล่ แล้วหลังจากที่ผมโซโล่นั้นตัวแอร์ก็ออกมา ผมก็เลยต้องเคลียร์ตัวแอร์โดยการใช้ฟรีเซอร์ที่ผม EVO มา จากนั้นเราก็เจอบอสไททันหญิงนะครับ แล้วก็ดูสิไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า จากนั้นผมก็เคลียร์อย่าง easy easy เลยครับ หลังจากนั้นผมก็ต้องทำเป็นวงจรอุบาทนั่นเอง และทุกคนจะเห็นซ้ำๆเดิมๆอย่างที่ผมบอกไป ลง story เลือก story และก็ชนะครับผม หลังจากนั้นผมก็เปิดมาด้วยโกคูแบ็กพิงเหมือนเดิมนะครับ เป็นโกคูแบ็กที่ได้จากโค้ดนะ ซึ่งมันโหดมาก ผมตั้งใจวางหลังนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ดู skill นิดหน่อย ดูนี่สิ มีเสียงคาบิคาเบด้วยอะหลังจากนั้นเราก็ดูพอสมควรแล้ว หลังจากนั้นผมก็มาเจอบอสครับ บอสตัวนี้ได้เป็นไททันกรงเล็บ หลังจากนั้นก็โดนโกคูลุมเซิงจนตายเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่า easy จะจัดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างนะสำหรับโกคูแบ็กนะครับไปต่อกันเลย ลงเลือก story แล้วก็ไป หลังจากนั้นก็ชนะแบบ easy easy เลยครับ หลังจากนั้นนะครับบอสตัวนี้เป็นไททันเกาะนะครับ ซึ่งมองไม่เห็นครับ เพราะมันเขียวไวมาก หลังจากนั้นก็ตามสูตรเดิมลง story ใหม่นั่นเอง รอบนี้ผมมากับน้องด้วยนะครับ และน้องผมบอกว่า พี่ไม่ต้องทำอะไรนะพี่เดี๋ยวพีทแบกเองนะครับ ผมที่ฟังคำสั่ง ผมเป็นเด็กฟังคำสั่ง ผมก็เอาสิเพราะเราขี้เกียจอยู่แล้ว ผมก็เลยยืนนิ่งไปเลยครับทุกคน เป็นไงล่ะ เท่ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ ก็ต้องขออภัยที่คลิปนี้มันโพสช้า เอ้ยไม่ใช่ดิ คลิปนี้นะครับ มันสั้น เพราะว่า All Star มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรให้ทำเท่าไหร่ มีแต่เล่นอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูบอสตายกันเลยดีกว่า <laughs> พูดบอสตายดิ หลังจากนั้นผมก็เจอบอสเอเลน ไอ้นี่มันพระเอกนี่มันไปกลายเป็นตัวร้ายได้ไง นั่นสิเนาะ ผมไม่ spoil แล้วกันนะ จากนั้นผมก็เคลียร์ story ได้สำเร็จ จากนั้นผมก็เจอเงานั่นน่าจะเป็นไททันลิง และผมก็เจอไททันลิงจริงด้วย แล้วมันเหมือนจะหันอะไร อ๋อ มันปาหินนี่เอง มันทำลายฐานแล้วด้วย และนี่คงจะเป็นหินที่มันปาสิละ เฮ้อแกมันเลวซะเหลือเกิน หลังจากนั้นผมก็ทำเป็นวงจรหมู่บาทเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเจอกับบอสนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูบอสกันดีกว่า ก็โอเค ตอนนี้นะครับไททัน60 เมตร ก็กำลังจะโผล่ออกมาเนาะ ก็เป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับผม ซึ่งค่อนข้างจะไม่โหดเลยสักนิดนึง และผมก็ไม่ทำอะไรเหมือนเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ All Star Tower Defense 24 ชั่วโมงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็จบได้เพียงเท่านี้แหละนะครับ แล้วก็มาดูภาพสุดท้ายเป็นบอสไททัน60 เมตรตายนั่นเองครับ ซึ่งเลือดค่อนข้างจะอึดอยู่นะ แต่ก็โดนน้องผมทำทีเดียวก็ตายเรียบร้อยนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ 24 ชั่วโมง All Star อันนี้เป็น part แรกเนาะที่ผมเคยทำนะครับ เป็น 24 ชั่วโมงอันแรกเนาะก็ถ้าเกิด ว่าทำอะไรไม่ถูกใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ ซีรีส์ All Star มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ bye